มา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 เรามาทำผมกันดีกว่า เฮ้ ปึ๊บ หัวเถิกมาก กด <laughs> ปิดไว้ อย่างว่าเขาบอกคนหัวเถิกอะ มีโง่เขาเรียกว่าอะไรอะ โง่เฮงดี <laughs> จบปะ <laughs> แคร์ไหมไม่แคร์ แต่ก่อนแคร์มากตอนเด็กๆ ปึ๊บ ผมซึ่งมีอยู่แค่นี้นะจ๊ะ เท่านั้น ผมเสียมาก confirm ว่าผมเสียจริงจัง นี่ แต่แคร์ไหม ไม่แคร์ เราก็จะใช้น้ำมันใส่ผมก่อน เขาชอบใช้แบบ คือเขาซื้อน้ำมันให้ดีให้ตายไงก็ไม่ดีสู้เอ็นนี้ ถ้าใครหาเจอก็ บอกด้วยอยากได้มาก คือมันใช้ดีจริงๆ หกสิบบาทวันนั้นซื้อที่บูธมันลดราคาเลยไม่รู้ แล้วหาซื้อไม่ได้อีกเลย นี่ อยากได้มาก แต่ตอนนั้นเขาก็เลยซื้อแม่งทุกยี่ห้อเลยจ้า เยอะมาก อันนี้ก็เขาก็แนะนำมา แต่สู้อันนี้ไม่ได้อันนี้ดีกว่า แต่ก็ถือว่าโอเค มันกันความร้อนได้ด้วย ดูสภาพผม คือแย่มาก แต่พอมันใช้นี้ปุ๊บแบบ คือแบบสิ่งที่เราเห็นว่ามันแบบมันแย่อะมันก็อาจจะไม่ได้ดีขึ้นแต่ มันนิ่มขึ้นเยอะมากจริงๆ จริงจัง ปึ๊บ เอ่อ มันจะเสียงดังหน่อยนะ ใช้ไดร์ ทำแบบที่เหมือนที่เขาทำเลยนะ นี่ แบ่งผม ปึ๊บ นี่ อ้าว ตัวนี้ไหม นี่ก็ได้ เออ ไม่รู้จะ ไม่รู้ว่าอยากให้ ทำแบบไหนให้ดู แบบอันนี้ หรือแบบคลาสสิกคือแบบนี้ เอาแบบไหนดีเนาะ เอาแบบนี้ก็ได้เนาะ ของเล่นใหม่ ผมไม่เสีย เขาบอกงี้นะ ช่วย ช่วยถนอมผมไม่ผมเสีย เวอร์ซาชาใช่ไหม อืม เนี่ย ปึ๊บ กดนี้เลย แล้วก่อน อธิบายก่อน ถ้าสมมุติว่าใช้แบบดั้งเดิม บางคนบอก อุ้ยไม่เอาอ่ะ เขาใช้แค่อย่างนี้พอ ก็ได้ นี่เขาใช้หวีแบบนี้ ซื้อที่ไหน เซ็นทรัล อาจจะสองสามร้อยมั้งถ้าจำไม่ผิด แต่ก็โอเค ทำงี้ จับมาส่วนหนึ่ง ปึ๊บ กด ดึง หมุน ดึง หมุน แค่ไว้นะหนึ่ง ดึง หมุน ดึง หมุน เป็นไงจ๊ะ นี่ความแตกต่างจ้า เห็นไหม นี่ก็คือแบบเดิม ส่วนอันนี้ ก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวนะ ต้องทำเวลา เดี๋ยวแบตหมด ได้เหมือนกัน นี่ เปิด มันมีร้อนกับเย็นมั้ง ถ้าจำไม่ผิด ฉันเอาแรงสุด กดอันนี้จะช่วยให้ถนอมผม เหมือนกัน จับ ดึง หมุน อ่ะ แล้วก็ปล่อยออกมา นี่ ได้เหมือนกัน เห็นปะ วิ ไม่ตั้งใจ ได้เหมือนกัน นี่ คืออันเนี้ยมันจะสบายเพราะว่าเราไม่ต้องพกทั้งหวี ไม่ต้องพกทั้งไดร์ แล้วมันก็สามารถเปลี่ยนหัวได้ เห็นปะ เนี่ย ปึ๊บ เริ่มจะเป็นผู้เป็นคนไหมคะ พี่ดวงใจเป็นคนบอกว่า น้องแก้มบุ๋มคะ มาอัพคลิปทำผมให้หน่อย หนูมาทำให้ดูแล้วนะ แฮ่พี่ดวงใจอยู่ราชบุรี เป็นลูกค้าครีมเหมือนกัน ปึ๊บ ปึ๊บ อืม เห็นปะ ไม่ยาก ไปที่โคนก่อน ดึง หมุนมา แต่ว่าครั้งแรกๆอาจจะยากหน่อยนะ มันต้องค่อยๆ อันนี้เราก็เพิ่งเป็นเหมือนกัน อาจจะแบบทำถูกวิธีหรือเปล่าไม่รู้ แต่เรารู้สึกว่ามันโอเคกับเรา วิธีจงวิธีจับอะจริงๆแล้วทุกๆอย่างมันอยู่ที่ เราถนัด ถูกปะ เพราะว่าไม่มีอะไรถูกหรือผิดหรอก เพราะออกมามันก็เป็นทรงผมเหมือนกัน จริงไหม มันดีอย่างหนึ่งนะอันนี้คือแบบแค่มีปลั๊กคุณจะไปเสียบที่ไหนก็ได้ แล้วก็แบบ ไม่ต้องพกโลเยอะ ทำผมน่าเกลียดมาก แค่ไหมไม่เดี๋ยวนะ เนี่ย ตรงไหนมันหยิกๆเราก็แบบดันเข้าไปลึกๆหน่อย ยกโคนขึ้นไปหน่อย อ่า ยกโคนก่อน ถ้าใครหัวฟีบยกหมุน ห้านาทีกว่าแล้วอะเนี่ย ใครมีที่หลังก็แบบมาเปิดคลิปทำตามก็ได้นะ เห็นปะ หมุน หรือจะไดธรรมดาก็ได้เหมือนกัน อันนี้เฉพาะเหมือนแบบ หรือบางคนแบบโอ๊ยไม่เอาอ่ะ ไปไดที่ร้านก็แล้วแต่ แต่นี้เหมือนแบบบางทีแบบ เกิดร้านปิดร้านอะไรอย่างเงี้ย เราแบบเออทำเองวันแบบสบายๆ อย่าปล่อยหัวกระเซาะกระเซิงอยู่บ้าน เป็นผู้หญิงมันไม่ใช่ ถูกปะ นี่ ปึ๊บ นี่ขนาดอยู่บ้านนะเนี่ย <laughs> แต่มันจริงๆแล้วมันก็แบบไม่ได้อะไรป่ะ ก็แค่เหมือนอาบน้ำแต่งตัวทาครีม แล้วก็แบบ หน้ายังไงมันก็ต้องทาครีมบำรุง พอทาครีมบำรุงถ้าเราไม่ทาแป้งทาอะไรอย่างงี้ ฝุ่นละอองมันก็ต้องเข้าผิวหน้าเรา ผิวหน้าเราก็อุดตันอีกถูกปะ เนาะ แล้วก็หมุนนี่เลย แต่ว่าผมทรงเนี้ยอาจจะต้องเหมาะกับคนที่สไลด์ผม หน่อยนะ เพราะว่ามันจะได้แบบโค้งเข้ารูป อืม หมุน ถ้าถามว่า ตัดผมที่ไหน จะบอกว่า จริงๆแล้วเป็นคนไม่ค่อยตัดผมเลย แต่จะมี พี่ที่เป็นช่างประจำ ประจำตัวเลยอะ อยู่คนนึง แต่ก่อนพี่เขาตัดอยู่ซอยหอ แต่ตอนเนี้ยพี่เขามาอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว พี่เขาเป็น เอ่อ พี่เขาชื่อพี่ซัน นะ ตอนนี้เขาอยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นใต้ดิน เขาจำชื่อร้านไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะ อืม แต่ว่าไปตามหาได้ อยู่ชั้นใต้ดินชื่อพี่ซัน อืม เป็นช่างประจำเขาเลยแหละ อืม พี่เขาแบบ ชอบอย่างหนึ่งประทับใจอย่างหนึ่งคือเวลาพี่พี่เขาตัดผมให้อ่ะ เขาจะแคร์เรามากว่าแบบ เขาจะไม่ตัดผมเราแบบช่างคนก็จะตัดผมแบบ คือเขาเรียกว่าไง เหมือนแบบเผื่อไปเลยแบบสั้นบ้างเด๋อบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่เขาจะแบบค่อยๆพิถีพิถันเล็งแล้วก็แบบเขาจะไม่ตัดให้เราสั้น แต่เขาจะแบบค่อยๆตัดแล้วก็แคร์เราว่าแบบผมอะกว่ามันจะยาวอะมันแบบ เออมันนานนะมันลำบากนะแล้วมาตัดผมเขาสั้นอะไรเงี้ยเขาจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาดอะไรเงี้ยพี่เขาดีมาก อยากได้ไงบอกป๋าเขาเลยป๋าเขาจัดให้ อีกที เนี่ยเสร็จแล้ว แปดนาทีกว่าแล้ว เนี่ยเสร็จแล้ว ผมเขา นี่คือทรง นี่ แต่นี่ไม่ได้ตัดนานแล้ว เดี๋ยวคงต้องไปตัด ดูยุ่งปะ เนี่ย ความจริงมันก็เก็บทรงให้ได้อีกเห็นไหมเป็นโค้งๆแบบนี้ นี่ เสร็จแล้วการทำผมของเขาในแต่ละวัน เดี๋ยวไว้จะมา ให้ดูเวลาแบบม้วนพงม้วนผมอะไรอย่างนี้ แค่นี้ก่อนเห็นไหม ทำผมเองได้ง่ายๆ อันนี้รีบไง แบตจะหมด ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้เดี๋ยวมาอัพอีก หรือแบบอยากได้อะไรอยากรู้อะไร มาถามได้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าก็จะอัพคลิปให้ดู หรือว่าจะมาตอบคำถามนะ แต่อย่าโกรธกันถ้าไม่ตอบคำถาม แล้วก็บางคนที่บอกว่า เอ้ยอยากรู้เรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ย ลองอ่านที่เขียนรายละเอียดไว้ข้างล่าง เพราะว่าบางทีก็ตอบไม่หมด โอเคนะ ไปแล้ว โง่ด้วย ตอบไม่ค่อยถูก บ๊ายบาย